รับสู่ SkyNani FRIENOMENON FANCON
เย้ สวัสดี สี่พัน กว่าคน
ครับ
ที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ดูผ่านทาง live streaming อยู่นะครับ แนะนำตัวก่อนไหมครับ
ครับผม
ครับ เชิญก่อนครับคุณนานิ
ชื่อนานินนา hirunkit ช่างคำนะครับ เป็นนักแสดงใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นศิลปินดูโอกับคุณสกายครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สกายวงศ์รวีณทิธรนะครับ ครับ อายุ ยี่สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร
ละเอียดอะไรครับ
ตลกได้เลย
ว่ากิน
อาจจะมี บางคราวเราพบใครใหม่เกิดหวั่นไหวที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย
ไปบอกกันทีได้ไหมฉันทำสิ่งใด ถึงต้องมาเจ็บช้ำ อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา จิตใจก็เริ่มอ่อนล้ามันลอยหายไป
ต้องคิดไปลงขยันแล้วกูไม่สนมึงมาจากไหนแล้วใครจะพาพวกมึงเข้ามาเพราะเวลาเดียวที่มึงจะไปคือเวลาที่มึงโดนที่ข้าวมึงหัวเราะที่กูแต่กูกับทุกคน
โอ้ยพี่ครับ พี่ครับ อย่าทะเลาะกันตรงนี้ เท่าไร แต่ฉันไม่เปลี่ยนพร้อมกันในวันที่ฟ้า เธอ ไม่มีแสงใดแค่มีคน ไม่มีแสงใดแค่มีคนหนึ่งเท่านั้น หากฉันเมื่อไร แค่นั้นมันก็พอ ที่ฉันนั้นอยากขอ
ใจอยากจะชวนเธอออกไปแดนแล้วเธอจะไปไหมฉันก็รู้ว่าเธอนี้มันอันตรายแต่ฉันแค่อยากจะรู้เธอมาจากไหนโอ้เห็นเธอโซ่ในกระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พันมีแต่ไอ้นั่นพาคุณมันได้เป็นกันไป
เวลาบนโต๊ะคอมันตกระวังข้างทางมัวยุ่งกับงานหรือไงลืมกัน
ผมว่ายน้ำข้ามคลอง คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักปักอุราพี่ไว้ข้ามาด้วยความเต็มใจเอาความ
นานี้เก่งไหมครับทุกคน นะ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ทั้ง สี่พัน กว่าคนที่อยู่ที่นี่ หรือว่าใครก็ตามนะครับที่ ดูผ่านทาง live streaming อยู่ หรือว่า ไม่มีโอกาสได้ดูก็ตามนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ดีใจในทุกๆก้าวที่ ได้มีทุกคนอยู่ในชีวิตพวกเรานะครับ ก็ เริ่มขอเริ่มขอบคุณ พี่ถาก่อนแล้วกันนะครับ ที่ ให้โอกาสพวกเราได้มา เล่น ซีรีส์ เรื่องนี้ครับ ขอบคุณที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราแล้วก็ เชื่อใจในตัวพวกเรามาเสมอนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ ให้ โอกาสเลือก ในการทำแฟนคอนครั้งนี้ว่า พวกเราสองคนอยากทำไหม เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดแบบอยู่ๆมาบังคับ ผมก็คงอาจจะปฏิเสธ แต่ดีใจมากๆที่มาอยู่ค่ายนี้แล้ว จี เอ็ม เอ็ม ที วี เป็นค่ายที่ให้อิสระกับศิลปินได้อย่างเต็มที่ ก็ขอขอบคุณพี่ถามากครับ แล้วก็อ่ะจะพูดก่อนไหมอยากพูดก่อนไหม
พูดก่อนเลย
มีทิชชู่ไหมครับ
พูดให้เสร็จเลยก็ได้
เดี๋ยวไม่แบดแล้วนะร้องไห้ขนาดนี้
ต้องมีสักทางทำมันให้ได้เปลี่ยนหนักเป็นเบามันต้องมีเวลาที่
ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
คริสที่มาหากันนะครับ
หนึ่งสองสาม
เชียร์กันไปนะ โอ้